เพื่อนๆค่ะ ปลาหมอปิ้งจ้า ตำแตงกุ้งจ้ะตำแตงกุ้งโอ้ยแซ่บๆนี่เอาหัวกุ้งมาลวกด้วยนะหัวกุ้งมาลวกด้วยนะคะลูกสาวก็ทำค่ะ อันนี้ปลาหมอนะคะ ปลาหมอย่างปลาหมอย่าง ปลาหมอย่างมีอะไรมานำเสนอคะ กินนิดหน่อยค่ะ มีอะไรมานำเสนออีกไหมคะแม่ครัว
เดี๋ยวหมูย่างกำลัง
เหลือหมูย่างอีกด้วยนะคะวันนี้นะคะฝีมือลูกสาวนะคะก็ลูกชายนะคุณแม่ก็รอกินนะคะ ตำแตงค่ะตำแตงนะคะวันนี้นะคะ ปลาหมอย่างสองตัวค่ะอันนี้ผักแกล้มนะคะเครื่องเคียงก็จะเป็นอ่า ชะอมนะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออ่าอะไรนะบวบบวบงูเนาะบวบงูบวบงูนะคะกินดิบๆนะคะกินดิบเนาะ เดี๋ยวรอดูหมูย่างฝีมือลูกชายนะคะ อืมดูใกล้ๆนะคะเมื่อกี้ไกลไปหน่อยเนาะ อันนี้คือปลาหมอย่างนะคะปลาหมอย่างเกลือนะคะ นี่ ส้มตำตำแตงใส่กุ้งนะคะตำแตงกุ้งนะคะ อ่าส่วนหัวกุ้งก็เอามาลวกไว้กินกับส้มตำแบบนี้นะคะ อืมอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอดูหมูย่างกันนะคะ มาค่ะมาทานข้าวกับลุงป้านะคะ เตรียมไว้แล้ววันนี้ทานข้าวมืดหน่อยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหมูย่างจานใหญ่ๆ โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ หมูย่างนะคะนี่มื้อเย็นของบ้านเรานะคะวันนี้นะคะ มากินข้าวกับลุงป้าแล้ว อีกสักรอบหนึ่งเนาะ ข้าวมันปูนะคะ หมูย่างนะคะ ปลาหมอย่างเกลือนะคะ ตำแตงกุ้งนะคะ นี่
มาอีกแล้วครับ